โอ้กราบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คือว่าเมื่อคืนที่ผมได้ พูดไป ยังไงอ่ะ คือว่าผมทำท่อไม่ทันเมื่อกี้เพื่อนผมก็โทรมาให้ไปรับเมื่อกี้นะครับ ผมก็รีบออกไปรับนะครับ ก็ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาวันนี้ผมก็จะพามาชมกันนะครับ ทุกคน มา ที่ผมเมื่อคืนอย่างน้อยอ่ะ หม้อกรองนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ที่ผมซื้อมา แล้วก็ นี่ปลายท่อ นี่ข้อต่อ นี่ต่อจากท่อนะครับ ตามมา ยังไงครับทุกคน ท่อนี้เป็นท่อของเดิมนะครับ เดี๋ยว เราก็ต่อขึ้นมาจาก ชิ้นนี้นะครับทุกคน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่ครับนี่ครับ อย่างนี้นะครับ ต่อน้องๆทำกันได้นะครับทุกคน <laughs> ถ้าอยากจะลองนะครับ วันนี้ก็พากันทำลองท่อกันนะครับทุกคน ยังไงอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว อย่างนี้นะครับน้องๆ อุ้ยลืมว่ะ นะครับ
เหยียบขี้ม้าเหยียบอะไรอย่างนี้ขี้ม้า
เอ้ยมืดว่ะ ลืมมืดเลย ก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ที่ผมทำ กลางมืดผมไปรับเพื่อนนะครับ เพื่อนผมรถสตาร์ทไม่ติดครับ เนี่ยเลย ดีใจแล้วดีใจแล้ว เพื่อคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะครับ พอไป งบประมาณไม่กี่บาทแล้วครับ
มิ้นขีนจะเป็น
ใครมา
ไม่รู้ ใครมาเนี่ยไม่สนใจ โอ้
เขาบอกเอ้ยมึงทำอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเอาไม่ต้องสนใจนี่
ฮะ
ไม่สนใจ
โอ้ปาไปนี่ปาเลย นะครับทุกคน เราก็ต้องมีตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวส่งสัญญาณครับทุกคน อย่างนี้ น้องบ่าวจัดให้นะครับ
เมื่อกี้เลย
<laughs> นะครับทุกคน เดี๋ยวดู เอาแบบที่เด็ดโอ้ย โอ้โหใช้ได้นะครับ
เนี่ย อ้วนพาซิ่งครับ
เดี๋ยวนี่เลยครับ ขยับมาสิอีกป่ะกันลม
ใครมาวะ ใครมาเนี่ย
ไม่รู้ไม่เป็น
ถ่ายไปนี่
ลังๆบาตรงท้ายแบบเห็นมุมหลด
เอามึงไม่บอก
นะครับทุกคน
นี่แหละโอ้นี่ห้อย
อร่อย
ทำไมมันไอ้นี่
ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน ดูแล้วกด subscribe พวกพี่ด้วยนะครับน้องๆ
สับตะไคร้กดไลค์มา
subscribe อ่ะแบบ <laughs> กดไลค์ครับกดไลค์เอ้ยเอ้ยอย่าเด้อเอาอีกแล้วครับ แหม
มูน้ำปลาเฉีย
เนี่ยปัญหา ยังน้อยน้องๆต้องมีตัวล่ำนะครับพี่ลืมไว้ที่บ้านนะครับ
สายยาง สายยางเลย
สายยางก็ได้ครับ มาดูกัน อ๋อดูแล้วกดไลค์กด subscribe พวกพี่แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวทำต้องบันทึกก่อน เดี๋ยว นี่ โอเคครับ
ถอยหลังไปเลยนะ
นี่
ที่จริงต้องถอยหน่อย
ถอยไปไหน เป็นน้ำ
มา ว้าวเฟี้ยวมากครับ โอ้ลมออกลมออก อร่อยร้อนอร่อย โอ้โหมาดูกันครับ วนตาซิ่งกันนะครับทุกคน โอ้โห แล้วพ่อครับได้ดิ ก่อนที่เราจะออกไปไหนหรือไปลองรถอย่าลืมสิ่งนี้นะครับทุกคน โอ้โน
ท่อหอยเหลว
มาดู มีที่เด็ดอีกนะครับน้องๆ
<laughs> ท่อ
เฮ้ย ต่อเราพี่น้องเอ้ย มา นี่นะครับทุกคน อันนี้ไม่ต้องใช้มันแล้วพี่มัน อันนี้
เดี๋ยว
ไม่ต้องใช้กันเลยนะทุกคน ไปเลย นี่เราก็ต้องมีแต่บอกนี้ครับทุกคนมาดูกัน เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มาหันหน้ามาเลย ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย ผมทิ้งอันนี้ลุกไปเมื่อกี้ มาน้องๆ พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว ที่ตัวที่เด็ดเย็ดโด เย็ดโด ดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดังเฟี้ยวมากครับทุกคน น้องๆพาไปกันเราเวลาเราไม่มีท่อก็
แมวสายังมัด สายังมัดคอ
มาดีเลย นะครับทุกคน
ลมรั่วเดี๋ยว
น้องๆไม่มีงบประมาณก็ทำตามพี่ได้นะทุกคน
ทำเพื่อ
นะครับทุกคน ตามมากันมา ดูไหมทุกคนเราก็จะไปลองรถกันอีกแล้วนะครับ อย่างนี้น้องๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พวกพี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป พวกน้องอยากให้พี่ทำอะไร หรือ เดี๋ยวผม ต้องคุยแบบแมนๆนะ พวกน้องอยากทำอะไรคุยทำอะไรอ๋อไม่ใช่ พวกน้องอยากให้พวกพี่ทำอะไรนะครับทุกคน คอมเมนต์ไอ YouTube นะครับเราก็จะทำคลิปเรื่อยๆไปนะครับ มา ต้องใส่หมวกกันน็อกตามพี่นะครับทุกคน โอ้สุดเฟี้ยวอ่ะ
ได้
น้องๆมาดูนี่น้องๆทำไมเสียงท่อพี่มี นี่ไง ตัวปัญหา
Tidak ada kau dah ada.
โอ้ยอย่างน้อยก็มืดแล้วนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกพี่นะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับทุกคน ผมจะยังมีการติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ